เพิ่งเคยลองเนื้อย่างจิ้มแจ่วร้านลุยไฟแบบ medium rare คือเนื้อฉ่ำมาก ร้านเนี้ยเนยไปเห็นใน ไอ จี มาค่ะ มันน่ากินมากเลยทุกคนเนยก็เลยสั่งมา วันนี้เราจะกินอาหารแบบพื้นบ้านนะคะเนยสั่งมาทั้งหมด สาม เซตนะคะ จะเป็นเซตเนื้อที่เป็นเซต medium rare นะ มันจะมีจิ้มแจ่วแล้วก็ไข่ดองมาให้ด้วยอันนี้จะเป็นเซตสะโพกไก่ย่างจิ้มแจ่วนะ
ส่วน
ในกล่องเขาก็จะให้ไก่แล้วก็ข้าวเหนียวแล้วก็น้ำจิ้ม ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเนื้อค่ะ ในเซตเนื้อเนี่ยก็จะมีไข่ดองด้วย ซึ่งอันนี้เนยก็สั่งตำไทยมาด้วยนะคะ อีกเซตหนึ่งที่เนยสั่งมานะคะ
อีก
ก็คือสันคอหมูย่างน้ำจิ้มแจ่วนะตำไทยเนี่ยเขาก็จะให้ไข่กุ้งมาด้วยนะคะจะแยกน้ำกับแยกเครื่องมาให้นะคะ
ค่ะ
จากนั้นแล้วก็ผสมกันแล้วก็เช็คแบบนี้เลยค่ะ สภาพนางบอกว่ากินได้แล้วไหนมาลองชิมซินางบอกว่าเออมันก็ได้อยู่นะ อร่อยดี รสชาติก็จะออกเปรี้ยวๆนำค่ะ กินกับข้าวเหนียวคืออร่อยนะทุกคนเซตที่เนยสั่งมาลองนะคะ
สาม
เนยชอบตัวแบบคอหมูย่างแล้วก็เนื้อมากเลยอะคือเนื้อมันฉ่ำมากแล้วก็ไข่ดองที่เขาให้มาคือมันดองแบบพอดีเวลากินเข้ากับข้าวที่มันร้อนๆอ่ะทุกคนมันอร่อยคือข้าวเหนียวเขาก็ไม่เหมือนเจ้าอื่นเลยนะทุกคนข้าวเหนียวเขานึ่งกับพวกสมุนไพรอะค่ะร้านนี้เขามีหน้าร้าน
แล้ว เหมือน จริง